ปริมาณไขมันในอาหาร คำแนะนำของสสส.ตามสูตร 661 คือปริมาณไขมันที่แนะนำต่อวันไม่ควรเกินวันละ 6 ช้อนชา เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เราควรเลือกใช้น้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง เพราะช่วยลดระดับ LDL คอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยค่ะ ซึ่งน้ำมันที่มีปริมาณกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง ได้แก่ น้ำมันมะกอก น้ำมันงา น้ำมันคาโนล่า เป็นน้ำมันที่ไม่ทนความร้อน เหมาะกับการทำสลัด หรือใช้ความร้อนอ่อนๆ อีกชนิดหนึ่งคือ น้ำมันรำข้าว สามารถทนความร้อนทำได้หลากหลายเมนู ตัวอย่างอาหารไขมันสูง ประเภทเครื่องปรุง น้ำมันพืชหรือน้ำมันสัตว์ 1 ช้อนชา มีไขมัน 5 กรัม ซึ่งในน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์ม มีกรดไขมันอิ่มตัวสูง ทำให้ระดับไขมัน LDL สูงขึ้น จึงควรบริโภคให้น้อย เนยสด 1 ช้อนชา มีไขมัน 5 กรัม ควรลดปริมาณการบริโภคต่อครั้ง เนื่องจากมีกรดไขมันอิ่มตัวสูง กะทิ 1 ช้อนโต๊ะ มีไขมัน 5 กรัม หากทำอาหารเอง แนะนำเลือกใช้กะทิธัญพืช นมขาดมันเนย หรือนมพร่องมันเนย มายองเนส น้ำสลัดปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะ มีไขมัน 5 กรัม ควรจำกัดปริมาณการบริโภค หากทำน้ำสลัดเอง ลองทำสูตรน้ำมันมะกอก ผสมโยเกิร์ต กับน้ำผึ้งน้ำมะนาวดูนะคะ ตัวอย่างอาหารไขมันสูงในเมนูต่างๆ เริ่มที่เมนูไข่ ไข่เจียว 1 ฟอง เทียบเท่ากับปริมาณน้ำมัน 5 ช้อนชา ไข่ดาว 1 ฟอง เทียบเท่ากับปริมาณน้ำมัน 4 ช้อนชา เราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการปรุงประกอบ โดยใช้กระทะเทฟลอน ไม่ต้องใส่น้ำมัน หรือทำเป็นไข่ดาวน้ำ ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ไม่มีน้ำมันเลยค่ะ เมนูทอด น่องไก่ทอด 1 น่อง เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 4.5 ช้อนชา ปีกไก่ทอด 1 ปีก เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 3.6 ช้อนชา เพื่อลดปริมาณน้ำมัน เราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีปรุงประกอบอาหารได้ เช่น ต้ม นึ่ง หรือทอดโดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันได้ค่ะ เบคอนทอดกรอบ 1 ชิ้น เทียบเท่ากับปริมาณน้ำมัน 2 ช้อนชา เบคอนเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง จึงควรหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารฟาสต์ฟู้ด มันฝรั่งทอด 20 ชิ้น เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 4 ช้อนชา หากสามารถทำเองได้ที่บ้าน แนะนำให้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน กรอบได้เหมือนกันค่ะ พิซซ่า 1 ชิ้น เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 3 ช้อนชา นอกจากนี้พิซซ่ายังเป็นอาหารที่มีแป้งและโซเดียมสูงด้วย จึงควรหลีกเลี่ยงนะคะ เมนูแกงกะทิ แกงเขียวหวานและแกงพะแนง 1 ถ้วย เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 4 ช้อนชา เราสามารถลดปริมาณไขมันได้โดยการตักแต่เนื้ออาหาร ไม่ซดน้ำแกง และลดความถี่การบริโภคอยู่ที่ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เบเกอรี่ ครัวซอง 100 กรัม เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 4 ช้อนชา บราวนี่ 100 กรัม เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 3.6 ช้อนชา โดนัท 1 ชิ้น และปาท่องโก๋ 1 ตัวใหญ่ เทียบเท่าปริมาณน้ำมัน 1 ช้อนชา โดยเราควรเลือกชิ้นที่มีขนาดเล็กไม่เกิน 1 ชิ้น และลดความถี่ในการรับประทานเดือนละครั้ง เมื่อเรารู้จักประเภทอาหารที่มีไขมันสูงแล้วนั้น เราก็จะสามารถหลีกเลี่ยง และเลือกรับประทานอาหารได้อย่างเหมาะสม เป็นการป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้แล้วค่ะ